สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan ครับวันนี้เรามาอยู่ที่สะพานแม่น้ำแควนะครับผม เราจะพาเดินนะครับวันนี้นะครับเดือน กรกฎาคม 2024 นะครับพามาอัปเดตแล้วกันถือว่าพามาเที่ยวนะครับเดี๋ยวไปเดินกัน นะครับ วันนี้คนเยอะเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับแม้จะเป็นวันจันทร์ นี่ก็เห็นว่า ทางเดินก็เรียบแล้วนะครับเหล็ก พาไปดูวิว คนก็ถ่ายกันแหละเนี่ย แล้วมีแพริมน้ำมีร้านอาหารริมน้ำ ใช่ใช่ต้องเดินระวังนิดนึงครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมีร่องเยอะอยู่นะครับถ้าเดินตกไปเนี่ยขามันจะเข้าไปติดได้ง่ายนะครับก็ เดินระวังกันหน่อยนึงละกัน คนมากันเยอะ อ่ะ คนก็มาเดินเล่นนะครับ พาสัตว์เลี้ยงมาเดิน
ตรงไฟตรงฝั่งนู้นไม่รู้มีอะไรเนาะ
อ๋อวิวตรงนี้อ่ะ
กลางสะพาน
ก็จะเห็น กลางสะพาน ไม่รู้มีอะไรเหมือนกันแต่ก็ โอเคทุกคนถ่ายรูปกัน โอเค ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับโล่งๆไม่มีอะไรเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเดินไปสุดทางเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเดินกลับมา ไปครับ วันนี้คนเยอะนิดนึง แต่ทางเดินก็จะเดินยากหน่อย ให้เขาถ่าย
ไปเลยค่ะ
ครับ นี่ครับฝั่งนี้มี วัดเจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่นะครับ ก็ พยายามจะไปขีดเขียนนะครับตรงนี้นะครับมีคนมาขีดเขียน ชื่อเขียนอะไรอยู่ก็ แนะนำว่า รักษาของไว้แล้วกันนะครับให้อยู่นานๆ ให้มันสวยนะครับ ด้านล่างมีเรือนะครับเรือ ฝั่งนู้นนะครับถ้าอยากถ่ายคนน้อยๆผมแนะนำว่าข้ามมาฝั่งตรงข้ามนะครับมาถ่าย ก็จะมี คนน้อยนะครับถึงเรียกว่าน้อยมากเลยก็ได้นะถ้าอยากถ่ายแบบ private นะครับไม่มีคนเลยก็แนะนำว่าให้เดินมาถึงปลายทางกัน บางคนก็มาขี่จักรยานเล่นกันนะครับ มาฝั่งนี้คือไม่มีคนแล้ว เห็นไหม เราสามารถเดินได้สบายเลย ใช้เวลาประมาณแค่2 นาทีนะครับก็เดินถึงสุดทางแล้ว ฝั่งนี้คือโล่งๆเห็นไหม คนน้อยมากครับ แต่ฝั่งปากทางฝั่งนู้นเนี่ยจะมีคนเยอะนิดหน่อยถ้ายังไงก็ถ้าใครชอบนะครับตรงนี้จริงๆมันก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ คลาสสิกประมาณหนึ่งนะครับผม มาเที่ยวแบบครอบครัวนะครับ พาคนสูงอายุมาเดินอะไรเงี้ย ก็น่าจะพอได้ นะครับหรือว่าพาเด็กๆมาเที่ยว ก็น่าจะสนุกประมาณหนึ่งอยู่แล้วก็สะพานนี้นะครับยังใช้เป็นสะพานข้าม จริงยังจังอยู่นะเนี่ยมีเหมือน สะพานลอยนะครับสาวข้ามแม่น้ำนะครับ แต่สำคัญนะครับเดินระวังนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าพื้นเนี่ย ก็เป็นแบบนี้นะครับ มีเลขของตัวไม้หมอนด้วย ไม้หมอนรางรถไฟ มาฝั่งนี้นี่คือร่มรื่นเลย มีเสียงนกนะครับ นะฝั่งนู้นนะครับ ก็หมดแล้ว มีร้านกาแฟร้านขายของนิดหน่อย อยู่ฝั่งตรงข้าม มี ตรงนี้นะครับมีเขียน ป้าย สะพานแควใหญ่ครับ อยู่นะครับถ้าใครอยากมาถ่ายเอาจริงตรงเนี้ย ไม่มีคนเลย นะครับผม ไม่มีคนจริงถ้าอยากจะมาถ่ายแบบ private นะครับถ่ายกับวิวสะพานแม่น้ำแควนะครับฝั่งนี้ มาเลยเนี่ย คือไม่มีคนเลย ถ่ายได้สบายมากครับ จากจุดนี้เดี๋ยวเราเดินกลับกันแล้วกันนะครับกลับไปฝั่งโน้นนะฝั่งที่เราจอดรถ ก็ ง่ายๆนะครับเดิน สบายๆเลยไม่มีคนเลยครับ เดินไปได้เรื่อยๆ เดินไปเดินกลับนะครับ จริงๆประมาณ5 นาทีก็เหลือแล้ว อันนี้คือมาเดินคนเดียวได้สบายเลยครับ นี่มีเหล็กอยู่นะครับ เดิน แผ่นเดียวยาวๆอ๋อ อะไร ก็จะกั้นนะครับ ตรงนี้ครับถ่ายได้สบายเลยเนี่ย ไม่มีคนเลย
ตรงข้ามกับโรงเรียนเลย
ก็ มองไปทางโน้นก็เห็นภูเขาด้วยนะ ภูเขาใหญ่อยู่ตรงนู้นเลย นะ ก็พามาเดินนะครับคลิปนี้ ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ให้พูดเท่าไหร่ เพราะว่า นึกไม่ออกเหมือนกันแต่แค่อยากมาเดินครับอยากไปเดินอีกฝั่งนะครับแล้วก็เดินกลับมา เหมือนพาเดินเที่ยว คือเรียกว่า เดินไปถึงกลางสะพานนะครับ คนก็ยังน้อยอยู่ถ้าเทียบกับอีกฝั่ง อีกครึ่งหนึ่ง ฝั่งครึ่งหนึ่งทางโน้นนี่คือ คนเยอะมาก ก็ เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยว มีคนถ่ายรูปกันบ้างเป็น ระยะระยะ จุดชมวิวนะครับ ตรงกลาง
ก็เลยอ่ะตามสูตรเลย
อืม
ยกไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะยกเคยมาแล้ว
อืม
นี่ขนาดเคยมาแล้วเราก็ถ่ายรูปกันเยอะเหมือนกัน
<laughs> มาอัปเดต ว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็คือพามาเดินเที่ยวมานะครับมาทุกคนมาเดินเที่ยวเหมือนกับเราได้เห็นด้วยตาตัวเอง ฝนเริ่มตกแล้วนะครับตอนนี้ ฝนเริ่มตกแล้ว ตกปล่อยๆประมาณนึงละ ก็ระวังลื่นนะครับมันเป็นเหล็ก เปียกน้ำแล้วก็ลื่นได้ โอเค เรามาเดินมาถึงตรง ทุ่นแล้วครับ ก็เป็นอันจบนะครับเดี๋ยวผมเดินไปซื้อของละ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย